มาถึงมึงด่าว่าลาวเลยเหรอนี่มันประเทศด้วยกูไม่ชอบมึงว่ะไอเวนเอาแม่งดิ เฮ้ยเออทุกคน พิมพ์คนหล่อตาย
คนหล่อตาย
มึงอยากหล่อมากอ่ะพิมพ์เลยว่าให้คนหล่อตาย นี่ไอหิวแสงไอเวน stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมตอนใจร้าวเอาจริงกับโยนไม่ต่างกันจริงๆนะเออผมว่าเออเราคงต้องเล่นตัวที่แบบว่าเรากดมาเพื่อโยนอ่ะเดี๋ยวเราจะชนะเองเอาจริงๆไป let's go ปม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  ฮึบโอเคไปกลางเร็วกลางเร็วไอ้กบตามมาตามมา โดดแม่งเลยนะโดดแม่งเลยนะลิกเตอร์เตรียมโดดนะโอ้ยเชี่ยมึงเคลียร์คลิปไวจังวะ มึงวิ่งเร็วๆดิมึงฟังมึงวิ่งช้าวะ เปิดนะเปิดนะเปิดนะเอานะเอานะเอานะ แม่งเอ้ยเมื่อไหร่มันจะโดนวะเฮ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ลิกเตอร์ได้ป่าวะได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ bye bye ปาบ จงเอาลำแสงพลาสมาไปแดกวันนี้เจแล้ววันนี้มาแจกหรือมาแบกจริงๆอยากอยากเล่นแบบแจกมากๆนะทุกคนผมอยากเล่นแบบว่าแบบวิ่งไปตายไปตายไปตายอะแต่พอดีเพื่อนร่วมทีมมันต้องให้ผมแบกอะเออเฮ้ยมันใกล้ตายวะโอ้ยเลือดมันเต็มไม่เลย เฮ้ยนี่มัน skin โออิชิดีว่ะ เชียร์สวยจัด เชียร์ เชียร์กบโคตรสวยสวยจริงเชียร์กบโคตรดีเลยอะสุดยอดเลยอะประเสริฐศรีอาเฮียตายแล้วเฮ้ยชมไม่ได้เลยวะ เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนรอบฟอร์เรนรอบ อ่ะดีอ่ะอ่ะครับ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  ก็มาดิครับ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 โอ้เชี่ยเอ๋ยโอ้แม่งได้ป้อมน่าเกลียดเกินว่ะ เฮ้ยมาถึงมึงด่าว่าลาวเลยเหรอนี่มันประเทศด้วย นี่มันสมัยไหนแล้วฮัลโหลสองพันที่มึงยังเหยียดอีกเหรอวะ มึงเป็นมนุษย์ยุคหินหรือไงวะเฮ้ยกูว่ากูว่าไอ้เหี้ยต้องจัดนาตาย่าละเสี่ยวอะ กูไม่ชอบมึงว่ะไอเวนเอาแม่งดิ เฮ้ยเออทุกคน พิมพ์คนหล่อตาย
คนหล่อตาย
มึงอยากหล่อมากอ่ะพิมพ์เลยว่าให้คนหล่อตายพี่คนหล่อตายอะแกพี่คนหล่อตายโอ้ขอโทษขอโทษนะที่คนเสียวๆไปฆ่าคนหล่อๆตายอะแกเกมนี้บอกเลยนะ มึงแพ้ชนะไม่ต้องสนนะมึงเล่นไอ้นาตาย่าคนเดียวนะเอาให้แม่งไม่ได้ผุดได้เกิดเลยนะเอาแม่งคนเดียวกูบอกเลยมึงเป็นมึงเป็นคนแบบไหนวะเนี่ยนะทุกคนยังมาด่าเราอีกนะเดี๋ยวต้องจัดหนักๆนะ เอออาจจะเป็นพวกหิวแสงก็น่าจะหิวแสงแหละถ้าความคิดมึงยังดำมืดต่ำๆแบบเนี้ยมันก็ต้องหิวแสงแล้ว กลาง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  นี่ไอ้หิวแสงไอ้เวน ตีธรรมดาตีธรรมดาไปเลยตีธรรมดาไอ้เวรเนี่ยอย่าไปกลัวมัน ระวังโจ๊กเกอร์มานะโจ๊กเกอร์มานะ ช่วยด้วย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 ช่วย อ้าวรออะไรพิมพ์สิครับพิมพ์สิครับรอเชี่ยอะไรครับพิมพ์สิครับ มึงหิวแสงเหรอนาตาย่ามึงหิวแสงเหรอฮะคือผมว่าประเทศลาวก็ไม่ได้อยู่ในโซนไม่ไม่ว่าประเทศไหนจะเป็นอะไรยังไงก็ตามนะผมเราก็ไม่ควรจะไปด่าเขาเนาะด้วยแบบว่าการเอาประเทศเขามาด่าเหมือนถ้าเขาด่าว่าแบบไอ้ใจร้าวเนี่ยมึงไม่ใจร้าวอ่ะอย่างเงี้ยมึงแม่งหล่อเงี้ยเออก็ ก็ไม่พูดยากครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนหิวแสงวะมีคนหิวแสงวะเอามาหน่อยดิเอามาหน่อยดิฟอร์เรนอะฟอร์เรนอะไอ้สัตว์นี่ไงเดี๋ยวเพื่อนมึงก็ตายตามไปด้วย สวยครับไดไดไอ้นาตาย่าเดี๋ยวนี้ ไปไปเลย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 สวยครับผมนี่ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์
โหยหา ความรักความเมตตา
คนหล่อตายอีกแล้ว พอคนหล่อตายอีกแล้วว่ะ เสียใจจุง สวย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  สวย รอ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 รับน้องนาตาย่ารอรับน้องผมว่ามันไม่ออกมาแล้วนะนาตาย่าเนี่ยเอาจริง เพราะว่ามันไม่น่าออกมาแล้ว นาตาย่าอยู่ไหนอ่ะอย่ามุดอยู่ในกะลาดิความคิดมึงก็อยู่ในกะลาอยู่แล้วอ่ะมึงยังมุดอยู่ในกะลาอยู่วะออกมาดิ ไม่ไม่ไม่โผล่มาแล้วทุกคนไม่โผล่มา ด่าแล้วก็ด่าได้แต่อย่าอย่าเหยียดเชื้อชาติใช่ใช่ใช่มันไม่ค่อยดีนะครับทุกคนเหมือนทุกคนบอกว่าผมโยนเนี่ยแต่ทั้งที่ผมไม่ได้โยนเข้าใจไหมแต่มันพลาด <laughs> มึงอยากหน้าแล้วมึงก็เอาหน้ามึงอะไปฟาดกะลาที่ครอบหัวมึงอยู่ไปให้กูอินเลยวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยนาตาย่าตายกี่ตัวแล้ววะเนี่ย ไอ้เหี้ยนาตาย่าตายสามตัวแล้วจัดหนักๆจัดหนักๆ เหยียต้ม โอเคมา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 ถอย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 มาด้านด้านขวาด้านขวาด้านขวา เราแพ้ไม่ได้เว้ยนี่ถ้าแพ้นี่คือทุกอย่างที่เราทำมานี่แม่งจบไปนะมันจะขิงเรากลับประมาณล้านเท่านะ เอ้ยทุกคนสนใจสนใจรวมตัวไปฆ่านาตาย่าคนเดียวไหมแบบแอบดักพุ่มเล่นแม่งคนเดียว แอบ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  กูเพื่อนเล่นมึงเหรอกูเพื่อนเล่นมึงเหรอมึงวัดใส่กูเนี่ยฮะ อ่า สุดหล่อตายอีกแล้ว สุดหล่อตายอีกแล้วสุดหล่อตายบ่อยเจอสุดหล่อเป็นคนที่ไหนก็ได้แต่เขาไม่เป็นแบบคนแบบมึงเออไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนอ่ะ ก็ไม่มีใครต่ำเท่ากับเป็นคนอย่างมึงหรอกไอ้นาตาย่ามันเข้าใจไหมเด็กนาตาย่ามานาตาย่ามารอเอาแม่งเอาแม่ง เฮ้ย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  วายอุ้ยตายหกแน่อุ้ยตายหกแน่อุ้ยตายเยอะจังเลยอ่ะเจอเจอรีบจบบ้านเลยว่ะทุกคนอย่าอย่าไปให้ซีมันเยอะอย่าให้ซีมันเยอะอย่าให้ซีมันเยอะไอ้คนพวกนี้ สวย เฮ้ยรอเอาเอาเอานาตาย่าเอาอีกตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาให้มันเจ็ดให้มันเป็นเลขเจ็ดเออเออขับอะขับป้อมเลยขับป้อมเลยยิงแม่ง เนี่ยเนี่ยรอรอยิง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 ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่นาตาย่านี่หว่า ถอยมาเดี๋ยวเราตายหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาย่าไหนอะอติอติแปดวิแปดวิแปดวิ รอรอรอห้าวิรอห้าวิรอห้าวิ เอาเชี่ยไม่ต้องรอเลยครับ คาโบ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  เฮ้ยไม่จบวะเออเชี่ยเกือบแล้วมึง คราวหลัง อย่าเที่ยวไปพูดจามหมาหมาแบบนี้นะเข้าใจไหมกรุณาให้เกียรติเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับผมนะเราควรเอ่อเคารพนะครับผมนะเอ่อความเป็นคนกันบ้างนะผมนะเข้าใจไหมแบบมันจะเจอมันจะเจอพวกคนแบบว่าชอบด่าว่าแม่งโคตรลาวโคตรลาวเลยแบบพวกมึงแม่งโคตรลาวเลยนะแบบแม่งอีแบบพวกอีสานแบบอะไรเงี้ยผมเจออะไรแบบนี้เยอะมากนะแบบหน้ามึงแม่งโคตรลาบเลยแบบแบบอะไรวะแบบเห็นมึงแล้วหิวข้าวคั่วอะไรเงี้ยคือเป็นอะไรของมึงวะเนี่ย มันมีคำด่าอื่นมันก็มีปะวะเออจะไปอะไรกันวะทุกคนคือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมก็ยังพอเข้าใจนะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ติดปากกันมาเรื่อยๆแต่ตอนเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นอีกยุคหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเปลี่ยนก็ดีกว่าเข้าใจป่ะไอ้เรื่องแบบเนี้ยเออเปลี่ยนก็ดีกว่านะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเออลูกเพจที่ติดตามผมนะครับทุกคนจะไม่มีการไปเหยียดอะไรแบบนี้เนาะผมคิดว่าการด่าว่ามันโคตรลาวโคตรอีสานโคตรหน้าอย่างลาบนี่ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ดีสักเท่าไหร่จริงๆการเหยียดแบบอื่นหรือแบบอะไรเงี้ยมันมันจะไปห้ามทุกเรื่องก็ไม่ใช่แต่ผมว่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เนอะงั้นก็เออครับขอร้องนะเราจะไม่ด่าคนเหยียดด้วยกันเหยียดกับโอเคปะโอเคปะ สาวลาวสวยจริงจริงปะจริงปะจริงปะ